ร้านป้าทวินนะคะทุกคน น้ำยศนาง นะ10 บาทนี่พร้อมแกงเลยเนาะ
จ้า
สะดวกมากเลยนะ ถ้าใครต้องการเยอะคือสั่งล่วงหน้านะคะ จะได้ทำให้เนาะ
มีตลอด
มีตลอดด้วยนี่ผักสดถุงละ10 บาทนะคะ ผักปังก็10 บาทนะทุกคน
ผักสดใหม่ไร้สารพิษนะจ๊ะ
ใช่ไหม กระชายก็มีนะคะ พวกน้ำพริกปลาย่างอะไรอย่างเงี้ยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะผักกาดดองก็มีที่ร้านป้าทวินแล้วนะคะ ทุกคน บุกหลังร้านนะคะ
ค่ะ จ้า
น
ต้มยำไก่ค่ะเนื้อเนื้อกันไหมค่ะ
ี่ ต้มยำไก่ ตักถุงละเท่าไหร่คะป้าสุภาพ
30 บาทค่ะ
นี่ป้าตักถุงละ30นะ แต่ป้าทำแซ่บจริง ๆ เคยกินของป้าอยู่
ผัดปลาดุก
โหผัดปลาดุก ผัดปลาดุกเท่าไหร่คะ
30 50จ้าแล้วแต่จะสั่ง
อ๋อ 30 50 นะคะ
ปกติ 30
ก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยอันนี้เป็นหมูกระเทียมนะคะ
จ้า
ทุกคน
จ้าแล้วก็มีต้มจืดฟักด้วยค่ะ
นะ ก็มีต้มกะเพราด้วยนะคะ ทุกคนที่ร้านป้าสุภาพนะ
จ้ามี
นี่ต้มจืดฟักนะคะ ที่ร้านป้าสุภาพนะร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาหนุนคุณป้าเราได้นะ เปิดร้านแล้วนะคะ